หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะต้องเตธิติผู้กำกับหนังดังอย่างสัปเหร่อประกาศเลิกลากับแฟนสาวณิชาณิชามลปิดฉากชีวิตรักสองปีล่าสุดหนุ่มต้องเตค่ะเผยถึงสาเหตุเลิกรากับแฟนสาวว่าผมต้องขอโทษเขาและขอบคุณมากๆไม่ใช่ว่าดังหรือว่ามีเงินแล้วทิ้งเขาปัจจุบันก็ไม่ได้มีเงินแต่ด้วยความที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องทำงานพอมาทุ่มกับงานหนังเยอะๆก็จะลืมคนที่อยู่ข้างๆไปคิดว่าไม่ได้ตั้งใจรักอีกฝ่ายเหมือนที่ตั้งใจทำหนังเลยรู้สึกว่าเห็นแก่ตัวไม่คู่ควรที่จะทำแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการตัดสินใจของผมคนเดียวตอนไปขอเลิกเขายากครับเราเป็นคนขี้เกรงใจไม่ค่อยบอกเลิกใครก่อนตัวเขาเองคงไม่มีสัญญาณอะไรจากเราแต่เราก็เตรียมใจมาเหมือนเราเป็นฝ่ายเดียวที่คิดเองเออเองไปหมดยอมรับว่าค่อนข้างเห็นแก่ตัวถามว่าเขามียื้อไหมมีครับน้องมันคนดีมากๆแล้วก็รักเรามากๆเลยแต่เรารู้สึกว่าการตัดสินใจนี้มันทำให้คนสองคนมีช่องว่างและเส้นทางการเติบโตที่อาจจะคนละเวกันตัวผมเองไม่ค่อยเก่งที่จะจัดการเวลาในการมีแฟนและทำงานไปด้วยได้คนอื่นน่าจะได้แต่ผมไม่ค่อยเก่งเวลาทำงานก็จะลืมอะไรไปหมดตอนนี้ก็กำลังเรียนรู้อยู่ช่วงที่ผ่านมาน้องเขาก็ไม่ได้มีการเรียกร้องเวลาหรืออะไรแต่เราก็รู้ว่าสิ่งที่คนรักเขาต้องการมันน่าจะเป็นแบบนี้แต่เราทำให้เขาไม่ได้ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงเรื่องเงินและมือที่สามเลยครับปัจจุบันเงินน้อยกว่าตอนที่ทำสัปเหร่อสำเร็จด้วยซ้ำแต่ก็ห้ามความคิดใครไม่ได้ขอโทษด้วยจริงๆครับจริงๆเราก็ผิดเราเห็นแก่ตัวทุกอย่างน้อมรับทุกอย่างเพราะเรา balance ชีวิตไม่ได้เองตอนนั้นเฮินมากครับเป๋เลยเดือนนี้เพิ่งกลับมาเขียนบทได้คือแปดเดือนที่แล้วทำงานไม่ได้เลยในตอนนั้นความคิดของเราก็คือถ้าเราเห็นแก่ตัวแบบนี้ก็เลิกกับเขาแล้วมาทำงานดีกว่าพอเลิกจริงๆแล้วอะทำงานไม่ได้เขาก็บอกว่าเสียใจมากเหมือนกันถามว่าหลังจากที่เลิกกันแล้วมีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมมีครับพูดคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันปกติไม่ได้ตัดขาดกันขนาดนั้นส่วนโอกาส return นั้นเขามีแฟนใหม่แล้วครับให้เขาเจอสิ่งที่เขามีความสุขดีกว่าชีวิตผมมันน่าเบื่อครับถามว่าผมเปิดใจกับความรักครั้งใหม่หรือยังผมเปิดตลอดอยู่แล้วครับต้องการกำลังใจมากไม่กลัวจะเจอลูปปัญหาเดิมครับชีวิตก็ต้องเจออะไรแบบนี้บ้างผมเองก็พยายามปรับตัวไม่รู้ว่าจะแย่ลงหรือว่าดีขึ้นก็แล้วแต่เลยติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN